สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพาไปเก็บขิงญี่ปุ่นนะจ้า สิเอามาเฮ็ดกับข้าวเด้อจ้า เดี๋ยวไปเก็บกันเลยเด้อจ้า อยู่ในสวนน้อยข้างบ้านนี่ละจ้า เดี๋ยวพาไปเบิ่งอันขิงญี่ปุ่นเด้อจ้า นี่จ้า ขิงญี่ปุ่น สวนน้อยหม่องนี้ละจ้า ต้นขิงที่นุ่นมาเก็บนะจ๊ะ ทุกปี แล้วก็มีข้างบ้านอีกหม่องหนึ่งจ้ะ อยู่ข้างบ้านทางนี้เด้อจ้ะ ก็สิมีอีกนะจ๊ะ แต่ว่าหม่องนี้ มื้อนี้สิเอาหม่องนี้เด้อจ้ะ นี่จ้ะ ในการมาเก็บขิงญี่ปุ่นนะจ๊ะ เข้าป่าก็สิต้องมีอุปกรณ์นี่นะจ๊ะ ไล่ยุงนะจ๊ะ นุ่นน่ะ จุดยากันยุงอยู่ไว้นี่เด้อจ้ะ เดี๋ยวหาหม่องเมี้ยนก่อนเด้อจ้ะ อันไล่ยุง เวลาเก็บขิงเนาะ ป่าขิงอันยุงหลายหลายเด้อจ้ะ นี่จ้ะ หน่อขิงนี่ มันสิเป็นจั่งซี้เด้อจ้ะ นี่จ้ะ หน่อจั่งซี้เลยจ้ะ นี่ นี่ มันแตกหน่อออกมาแล้วจ้ะ นี่จ้ะ นี่จ้า นี่เลยจ้า นี่จ้า นี่จ้า เก็บจั่งซี้เลยจ้า นี่จ้า หน่อขิงนี่ มาซี้เลย นี่จ้า โอ้ย งามคักอันนี้ เดี๋ยวนุ่น โอ้ย ยุงกัด เดี๋ยวนุ่นต้องเปิดหานะจ๊ะ อันนี้ต้นดอกไม้เด้อจ้ะ อุ้ย เพี้ย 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 อุ้ย ปานว่าเก็บเห็ดพุ้นเด้นี่ เพี้ย ชีวิตชนบทเด้อจ้ะ หาเก็บผักพื้นบ้านไปกินเนาะ มาแรกๆ บ่ฮู้จักเด้ คุณย่า นี่จ้ะ คุณย่าเฮ็ดให้กินเนาะ ก็เลยฮู้ ต้องเปิดหานำมัน ฮากมันเนี่ยจ้ะ พี้ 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 อ้าย นี่ หน่อน้อย หน่อน้อย นี่จ้ะ หน่อน้อย นี่หน่อหนึ่ง หน่อหนึ่ง อุ้ย อันนี้เป็นดอกแล้วจ้ะ อันนี้ดอกมันนี่ ดอกขิงญี่ปุ่น โอ้ พุ้นน่ะ ดอกใหญ่คัก เพียเพีย โอ้ เพีย นี่จ้า ขิงญี่ปุ่นที่นุ่นเก็บมาว่าหั้นนี่เด้อจ้า ยังบ่ทันได้หมดเด้อจ้า นุ่นก็เก็บมาหน่อยหนึ่งเด้อจ้า สำหรับที่สิเอาไปเฮ็ดกับข้าวมื้อนี้เนาะ เดี๋ยวมื้อหลังก็ค่อยมาเก็บใหม่เด้อจ้า แล้วก็พร้อมรอยยุงกัด จองตุ่มเด้อจ้า เดี๋ยวเข้าครัวเฮ็ดกับข้าวกันเลยจ้า เมนูมื้อนี้เด้อจ้า
ได้ขิงมาแล้วก็สิล้างเด้อจ้า เดี๋ยวนุ่นสิเอาเบกกิ้งโซดาล้างเด้อจ้า อันนี้ล้างสะอาดแล้วเด้อจ้า น้ำแรกที่นุ่นล้างคือว่าเบกกิ้งโซดา แล้วก็ล้างน้ำเปล่าให้สะอาดเด้อจ้า ก็สิออกมาเป็นแบบนี้เด้อจ้า แล้วบัดนี้ก็สิได้เฮ็ดกับข้าวเด้อจ้า บัดนี้ เมนูมื้อนี้ที่นุ่นสิเฮ็ดก็คือว่าขิงญี่ปุ่นผัดเกลือเด้อจ้า เดี๋ยวเฮ็ดกันเลยเด้อจ้า เดี๋ยวเอาขิงซอยก่อนเด้อจ้า ซอยแบบนี้เด้อจ้า ซอยขิงออกมาก็สิได้ออกมาเป็นแบบนี้เด้อจ้า เดี๋ยวนุ่นก็สิเอาไปล้างน้ำเปล่าอีกเทื่อหนึ่งเด้อจ้า
เครื่องปรุงก็สิมีพริกไทยผงเด้อจ้า น้ำมันงาจ้า เกลือเด้อจ้า กะเอาน้ำมันงาใส่ก่อนเด้อจ้า เสร็จแล้วจ้า ขิงญี่ปุ่นผัดเกลือเด้อจ้า หน้าตากะธรรมดาธรรมดาเด้อจ้า ขออนุญาตชิมก่อนเด้อจ้า เอาอันน้อยๆ ละกันนะจ๊ะ อันนี้ละกันเนาะ รสชาติมันก็คือว่ามันสิมีความร้อน เผ็ด แล้วก็ร้อนของรสชาติของขิงเด้อจ้า ขิงญี่ปุ่น แต่ว่ามันสิบ่คือของอันขิงประเทศไทยเด้อจ้า แล้วก็มันสิมีความเค็มหน่อยๆ นุ่นใส่เกลือนะจ๊ะ แล้วก็พริกไทยหน่อยๆ หนึ่งเด้อจ้า คือว่านี่กินกับข้าวก็ได้ หรือว่าเป็นกับแกล้มก็ได้เด้อจ้า มีคุณค่าทางสารอาหารเด้อจ้า นี่จ้า ขิงญี่ปุ่นผัดเกลือเด้อจ้า เมนูขิงญี่ปุ่นของนุ่นมื้อนี้ก็แล้วแล้วเด้อจ้า อาหารเย็นมื้อนี้เด้อจ้า ขิงญี่ปุ่นนะจ๊ะ แล้วสิมีเมนูหยังต่อไปจากขิงญี่ปุ่นก็โปรดติดตามตอนต่อไปเด้อจ้า มื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆ นะจ๊ะที่ติดตามเป็นกำลังใจให้นุ่นเด้อค่ะ ขอบคุณทุกข้อความทุกกำลังใจที่มีให้นุ่นเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้แหน่เด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ